สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับลุงบุญ อีกคลิปครับ คลิปนี้ก็ มาเล่าเป็น EP ที่2ครับต่อจาก EP ที่แล้ว นั้นก็ มาชมเกี่ยวกับ เรื่องเล่าของ ตัวดำและตัวกังกันต่อครับนะ แต่เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนย่อยๆของอิทธิฤทธิ์ ของตัวดำและตัวกัง นั่นก็ประสบ มาด้วย ลุงบุญและพ่อของลุงบุญและเพื่อนบ้านอีกฐาน ซึ่งสามฐานนี้ครับนะ ได้ลาไว้ลุงบุญได้กว้าง ตอนนี้ พ่อของลุงบุญก็ เสียไป ลุงบุญก็เสียไปแต่ยังมีเพื่อนบ้านอีกหนึ่งฐานครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สตูลครับนะเป็นคุณลุงจิตเขายังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ ย้อนกลับมาที่เดิมครับ สามฐานนี้ครับนะ ก็ได้ ขึ้นไปยังภูเขานี้ ย้อนกลับไปตะกี้อีกนิดเลยครับ แต่ก่อนนะครับนะแต่ก่อน พอ การดำรงชีวิตของ ครอบครัวของลุงบุญของลุงและของคุณลุงจิตเนี่ยครับนะ ก็ใช้ท่อนหมาก เมื่อ30ประมาณ50 ปี50 กว่าปีแล้วเลยครับนะพอลุงบุญก็50 กว่าแหละ50 กว่าปีแต่ก่อนก็จะจ่ายบ้านยกพื้นครับจ่ายบ้านยกพื้นมี นอกชาน ก็มีระเบียงออกมาเป็นชานบ้าน ขึ้นเป็นบ้านยกพื้นแต่ก่อนนะครับนะ การทำบ้านการปลูกบ้านต้องจ่ายใหม่ เช่าบ้านต่างดูนครับนะต่างต้นเลย ต่างต้น ปอกเปลือกยกต้นแต่ อุปกรณ์เครื่องบนนะครับนะเครื่องบนหมายถึงว่า หมายที่มาทำจันทันทำไปล้านทำ ด้านบนต่างๆที่ประกอบของบ้าน ต้องไปเลื่อยบนภูเขา เพราะไม้ที่พื้นราบเนี่ยครับนะ ก็จะทางเป็นส่วนทางเป็นลายหน้ากันหมด ก็เลยไม่มีไม้ที่ให้ทำยกเว้นว่า ถ้าทำเช่าบ้านนั้นได้ครับจะมีจ่ายไม้ไปย่อมต้นไม้ จ่ายไม้ สำเร็จ นั่นก็คืออาจจะมาทำหลังคา จ่ายใบสากู้ แต่เป็นใบจากแทนมุงหลังคา ก็ พอลุงบุญแล้วก็คุณลุงจิตเนี่ยครับ ได้มานั่งสนทนากันว่าจะทำปลือจะได้หมายมาทำบ้านคนละหลัง เขาเลยตัดสินใจขึ้นไปบนภูเขาแห่งนี้ครับนะ ไม่แค่เพียงซ้ำฐานนี้นะครับนะยังมีเพื่อนบ้านฐานเดินก็ขึ้นไป แปรรูปไม้ไม่ถึงว่าไปเลื่อยไม้ครับนะไปเลื่อยไม้แต่ก่อนเขาก็จะจ่ายเลื่อยถุง ขึ้นไปยืนบนไม้แล้วก็เอาไม้ขึ้น มีเลื่อยก็ เลื่อยใช้แรงคนครับนะไม่ได้ใช้เครื่องยนต์แต่ก่อน เรียกว่าหลาทำให้มากๆแต่ไม้ที่ได้ออกมาก็ เป็นอันว่า ช่วยแต่ก่อนครับนะ หมายยาว ช่วงทางราชการนะครับนะแต่ก่อนก็ยังไม่ถึงกับว่าเข้มเขี้ยวเหมือนปัจจุบันก็ไม่มี การหลักลอบจนกระทั่งว่าเป็นธุรกิจ แต่ก่อนก็ชาวบ้านจะเอามาทำบ้านกันส่วนใหญ่ ส่วนมากจะร่วมเป็นทีม เพื่อขึ้นไป ทำการเลื่อยไม้มาทำบ้าน ก็ มีเรื่องราวอยู่ ตอนนั้นก็คือมีคุณลุงจิตพอลุงบุญแล้วก็คุณลุงลุงบุญเนี่ยแหละ ได้เล่าให้ลุงบุญได้ฟังว่า ในขณะที่เลื่อยไม้นะครับนะในขณะเลื่อยไม้ ก็ใช้เวลา ประมาณเป็นเดือนนะครับนะ เพราะว่า จะได้ไม้หนึ่งลังนี่ก็ นาน แต่ไปสามฐานเนี่ยครับนะสามคนนี่แหละก็ต้องไม้เลยไม้มาร่วมกันแล้วมาแบ่งกัน มีอยู่ว่าในตอนกลางคืนครับนะ เกือบทุกคืน จะมีเหตุการณ์ต่างๆปรากฏขึ้น เกี่ยวกับเนี่ยคนลุกเลยลาว มาลาวทุกครั้ง เกี่ยวกับ ชาวเขาแห่งนี้เลยครับนะ เขาท่านกาลาคีรีหรือที่เรียกไงว่าโตอาดัมหรือโตกังนี่แหละครับนะนี่เป็นคลิป EP ที่2ก็ต้องย้อนกลับไปอย่าง EP ที่1ก็ ฐานก็แสดงอิทธิฤทธิ์ให้ เห็นครับนะ ว่าเมื่อถูกฐานที่ขึ้นไปบนภูเขาแห่งนี้ ต้องเคารพบูชาฐานถ้าใครไม่นึกถึงไม่ระลึกถึงเรียกว่าถ้าแรงหายไปบ้านเราก็คือไปสักการะบูชาหรือไปกาด ให้นึกถึงฐานก่อน พอตอนนี้ฐานก็ได้ไม่ได้เป็น บุคคลธรรมดาแล้วก็กลายเป็นเรียกหายว่าเป็นผู้วิเทศเป็นเจ้าเขาเป็นเสื้อใหญ่ ที่ปกครองอยู่ณพื้นที่นั้น ก็ ในขณะที่ว่าทำไม้ ก็จะได้กลิ่น ของเสือ ได้เห็นรอย ของเสือแต่ไม่มีเสือตนใดเดี๋ยวเข้ามาทำลาย เพราะถูกฐานที่ขึ้นไปเนี่ยจะกาด เจ้าเขาหรือจะกาดตัวอดัม ตัวกัง นี่อยู่ ทุกคนเลยครับนะ โดยการเดี๋ยวพอขึ้นไปก็จะยกมือไหว้กาดฐาน ให้กลุ่มครองให้หลักษา พอลุงบุญลุงบุญแล้วก็คุณลุงจิตเนี่ยได้มาลาวว่า ในขณะที่ว่าไปทำไม้ได้ปลุกขนำ ขึ้นนะครับนะ สูงอยู่ประมาณ5 เมตร ทำบันไดขึ้นไปแล้วก็ หลอมคอก ช่วงด้านหลังกับนะหลอมคอกไว้หมด ทำตีและแนงพุกหลอมคอกก็ไปปักอยู่ด้านบน ทุกคืนจะมีการก่อไฟอยู่ตลอด24เพราะว่าแต่ก่อนกับนะมันมีสัตว์หลายเยอะ น่ากลัว เยอะมากๆคือมีตั้งแต่เขาเรียกอะไรอะ ขังคูด เสื้อดำจางมีเยอะแยะครับมันภูเขาแห่งนั้น ก็ พอลุงบุญก็ได้กลับมาลาให้ควังนะครับนะในตอนนั้นลุงบุญก็ยังเด็กแหละแต่ก็ยังจำได้ครับจำได้ เข้ามาใต้ต่อลาเพื่อนฟังนี่แหละครับนะ พอลาวาพอลุงบุญก็ลาวา ในขณะที่นอนนี่แหละครับนะ ก็ได้ยินเสียง เสียงสัตว์เนี่ยครับนะ กัด ป๋องปลากระป๋องครับนะปลากระป๋องนะ แต่ก็ได้ กินไปหมดเลยแต่ว่าก็ได้ทิ้งไว้ข้างกันน้ำ ได้ยินเสียงคบ เสียงกัด ปลากระป๋องและมีเสียงดัง คือเสียงล่น ทุกคนก็ต้องการ ว่า อย่าทำลายลูกหลานให้ มา ลูกหลานมาทำหมายเพื่อสร้างบ้านให้ฐาน ตัวดำตัวกลางเนี่ยคุ้มครอง เมื่อกาดเซ็ตเสียงนี้ก็เงียบไปเลยครับ เสียงนี้ก็เงียบไป ลุงตอนเช้าขึ้นมาตื่นขึ้นมา ก็มาดูก็เห็นรอยครับนะมีแต่รอยเท้าเทื่อรอยตีนเทื่อเต็มไปหมด ก็วันหนึงก็ผ่านไปกลางวันก็เลยมาไปอีกคำก็เช่นเดิมครับ คำก็เช่นเดิม พอใกล้คำก็รีบ ผู้ห้าอาหารก็ค่อยแล้วก็จะไม่ดับ ติดไฟ มีอยู่คืนนึง นี่อยู่คืนนึง เหตุการณ์เช่นเดิมก็เกิดขึ้นอีกครับ คณะนอน คุณพ่อลาวไว้ลุงบุญควังนะครับนะขอลาวไว้ควัง คณะนอนอยู่นี่แหละ คุณลุงเคียง ผีข้องพอแล้วก็มีคุณลุงจิตก็คืออันนี้เครือญาตินี่แหละครับนะ นอนกันอยู่ ก็ ในขณะนั้นก็มีอาวุธกันแหละทุกคนไปก็มีอาวุธ ก็ จำพวกปืนผ้าหน้าไม้นี่แหละครับนะ ป้องกันสัตว์หลายต่างๆก็เป็นเรื่องธรรมดา ของการอยู่ป่า ก็พอลาไม่คว้างหวานในขณะที่ว่า ทานข้าวแล้วเท็ดนอนเท็ดกลายจะดึก เงียบเงียบครับนะเงียบซะ ก็ได้ยิน เสียงสัตว์ เสียง เกงเสียงอะไรต่างๆเนี่ยลองปกติอยู่ๆก็เงียบปุ๊บไปเลยครับอยู่ๆก็เงียบไปเลย ตกยางแม้แต่แมงลิงลงเลยเงียบหมดครับ ไข่ก็บังเอิญครับนะพอหลายความว่าไข่ก็บังเอิญ กลายจะดับ กลายจะดับครับ พอก็ เป็นคนเดนอนไม่คอยรับแกว่าแกก็ลุกขึ้นมา แกก็ได้ยินเสียง เดินอยู่ข้างๆกันนั่นครับเรียบกลับเรียบกลับ แต่ไขว้ก็คลายกระดับ เสียงก็ดัง ก็ไม่ดีทำพลือครับนะ บังเอิญตอนกลางวันก็จะเอาฟืนไปไว้บนกระน้ำครับนะ ก็ได้เอาเชือก ผูกทำเป็นบ่วงแล้วก็ตัดไม้ยาวๆเอาไว้ ผูก ไม้นี้แหละครับที่เป็นไม้ฟืนนะครับย้อนลงมา แล้วก็ดึงออกให้ลงถึงที่กองไฟ ไฟก็ติดสว่างมาลาทุกอย่างก็ปกติแล้ว บังเอิญว่า ทำแบบนี้อยู่จนกระทั่งห่วงนอน ก็บังเอิญ ค่อยก็เกือบจะดับลาพนะ พอและลุงเคียงก็เลยปลุก คุณลุงจิตเนี่ยครับ ให้ลงไป แต่เหมือนว่าก็มีรัวเนี่ยเป้ เต็มกันไปหมดแล้ว ว่าช่วยไปอันค่อยที่ เขาไม่ได้ทำพลือเลย ก็คุณลุงจิตก็ เดี๋ยวไม่พลือ ตาแรงกันป่าชาติบานบานก็ โบ นี่ไม่ต้องลงทุน เดี๋ยวผมลงไปเองนั่นแหละ ก็ พอกับลุงก็ว่าอย่าลงไปเถอะไม่พลือไม่พลือไม่ตั้นแรกแกก็ลงไปแล้ว แกก็ลงไปแล้ว ลุงจิต แกก็ไม่ได้คิดเลยมาแกก็ลงบึบไป พร้อมเดี๋ยวเอาไม้ฟืนลงไปกันห้ามก็ไม่ฟังเก่าพอเอิ้นการอยู่ในภูเขานี่ เขาห้ามพูดถึง เชื่อ ถึงสัตว์เย้ยเขาห้ามแรงก็เลยไม่ไกลกลาแรงลุงจิตก็ลงไป คุณพอผมติดหลาไว้ผมฟังนะครับนะก็คนลุงเคียงเนี่ย ลุงคุณลุงจิตก็นั่งกอกไว้ทุ่มไว้นะเผื่อไอ้ไว้ได้ก็ลุกชัวๆนะช่องคนนี้ก็หนัง เอาอาวุธนะครับนะจ่อลงไป คุณลุงจิตเฮิดขึ้นมาถึงเห็น ตกใจครับว่าทำไมช่องคนนี้ถึงจ่อลงไปฮะกระโดดขึ้นมาทำก็มาโวยวายก็จะไม่จึงหลาไม่คว้างว่า มี เสื้ออยู่หลบข้าง ก็เลยบอกว่า เฉยจะไม่บอกก็กลางคืนนะครับเขาห้ามแรง อ๋อดังนั้นคือนั่นคือคุณผมไรมาลาไม่คว้างครับนะ ก็ปาฏิหาริย์ก็มีหลายๆสิ่งหลายอย่าง แต่ว่ายังมีอีกหลายอย่างครับนะ เดี๋ยวเรื่องเล่าของ ตัวดำตัวกังเกี่ยวกับพอขาวัวระหว่างหมู่บ้าน บ้านนาแค่แห่งนี้ที่ลุงบุญอยู่นี่แต่ก่อนนะครับนะแต่ก่อนตอนลุงบุญยังไม่ได้มาอยู่จังหวัดสงขลาก็ได้พาวัวข้ามไปค่าย ทาง ประเทศคือประเทศมาเลเซียเพื่อนบ้านก็เดินข้ามทางเข้านี้เลยครับนะก็เป็นเรื่องเล่าเป็นอย่างไรเดียว EP ต่อไปลุงบุญจะมาหลายครั้ง ก็เป็น EP ที่3นะครับนะ ก็นี่ ก็ตอนเรื่องนี้นะครับนะเรื่องต่อไป EP ที่3นี้เกี่ยวกับเขาว่าประสบกับลุงบุญเองตอนนั้น และคุณพ่อตอนยังมีชีวิตอยู่ เหตุการณ์เกิดที่บ้านลุงบุญเองลุงบุญจึงได้เชื่อเรื่องนี้ ลุงบุญเชื่อมากๆครับ เพราะได้ประสบกับลุงบุญและลุงบุญได้เห็นจริงๆ ประสบการณ์จริงๆนี่คืออิทธิฤทธิ์ของโตอาดัมและโตกังเจอกัน EP ที่3ครับ สำหรับ EP นี้ เพื่อนๆกดตาดิ่ง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจลุงบุญเพื่อ จะได้ทำ EP ที่3ให้เพื่อนได้ชมต่อไปครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ